สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้โบจะพามาดูข้อสอบภาษาเยอรมันนะคะ หลายคนสงสัยว่าข้อสอบของ TELC คืออะไร ข้อสอบของ Goethe คืออะไรนะคะ ในคลิปนี้เราจะมาหาคำตอบพร้อมกันค่ะ จะเป็น TELC จะเป็น Goethe คนที่ตัดสินคือจุดประสงค์ของเราว่าเราเนี่ยจะไปยื่นที่ไหน จะไปยื่นที่หลวงเหรอหลวงเขาก็จะมี list มาเลยว่าเขายอมรับอะไรบ้าง จะไปยื่นที่มหาลัยเหรอ เราก็ต้องไปดูค่ะว่ามหาลัยเขารับ test ตัวไหนบ้างนะ เพราะว่ามันจะมีความหลากหลายของมันอยู่นะคะ ข้อสอบเนี่ยสามารถสอบได้หลายที่ สอบได้จากหลายสำนัก ซึ่ง TELC เนี่ยที่ไทยไม่มี ประเทศไทยไม่มี TELC นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยู่เยอรมันเนี่ย เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะสอบ Goethe หรือว่าเราจะสอบ TELC นะคะ ข้อสอบของภาษาเยอรมันเนี่ย แบ่งหลักๆแล้วนะคะ มาจาก2ผู้ผลิตใหญ่ๆ ก็คือเจ้าแรกของ Goethe นะคะ หรือคนไทยเรียกว่าเกอเต้นะคะ แต่ความจริงแล้วถ้าออกเสียงเป็นแบบภาษาเยอรมันก็คือ Goethe <laughs> เนาะ Goethe นะคะ เราจะเห็นว่าตรงนี้นี่ ข้อสอบของ Goethe หรือว่าข้อสอบของ Goethe มีอะไรบ้างนะคะ เขาแบ่งออกเป็นเลเวลต่างๆ ได้แก่นี่เลย Goethe Zertifikat A1 Goethe Zertifikat A2 Goethe Zertifikat B1 B2 C1 und C2 นะคะ ก็คือเรียงตามเลเวลนั่นแหละ เลเวลที่ต่ำที่สุดก็คือเลเวล A1 สูงสุดก็คือ C2 นะคะ พี่ๆที่จะไปแต่งงานหรือว่าพี่ๆที่จะไปทำงานที่เยอรมันนะคะ พี่ๆที่ไปทำงานเยอรมันจะสอบชุดนี้ที่เรียกว่า startdeutsch 1 เนี่ยเราก็จะเห็นนะคะว่า Goethe เนี่ยเขาก็จะมีข้อสอบประมาณนี้เนาะ ส่วนอันข้างล่างนะคะนี่ TestDaF TestDaF เป็นข้อสอบที่เป็นกองกลางสำหรับผู้ที่จะไปเรียนมหาวิทยาลัยที่เยอรมนี ตอนที่โบจะเข้ามหาลัยที่เยอรมันโบก็ต้องไปสอบ TestDaF เหมือนกันนะคะ โอเค มีทางบ้านถามมาว่าแล้วครูโบเคยสอบข้อสอบอะไรบ้างคะ โบคุมสอบนะ ถ้าคุมสอบเนี่ยเคยคุมสอบเกือบทุกระดับยกเว้น C1 กับ C2 เพราะ C1 กับ C2 เนี่ยเขาจะให้ฝรั่งคุมนะ ให้ครูที่เป็นเจ้าของภาษาคุมนะคะ แต่ว่า A1 A2 B1 B2 เนี่ยเคยคุมมาหมดแหละ แล้วก็ข้อสอบที่เคยทำเองนะ ก็คือเคยทำ B1 B2 C1 แล้วก็ C2 นะคะ ก็คือสอบมาหมดแล้วเนาะ สำหรับใครที่มีคำถามที่แบบเจาะลึกเป็นรายข้อสอบอะสามารถลองเขียนถามมาได้นะคะในแชทนะ ถ้าเกิดว่าโบมีเทคนิคอะไรพิเศษของโบเดี๋ยวโบจะเอามาแชร์ให้เนาะ สำหรับตอนที่ฝึกสอบ C2 ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆเหมือนกันไว้วันไหนว่างๆเดี๋ยวมาแชร์นะคะเป็นเทคนิคของโบนะโอเคเดี๋ยวตอนนี้ขอดูแชททางบ้านนิดนึงว่าทางบ้านมีคำถามอะไรไหม โอเคมีเพื่อนถามมาว่าราคาคอร์ส A1 ของโบเท่าไหร่ ราคาคอร์ส A1 ของโบถ้าจ่ายเป็นยูโร100ยูโรค่ะแต่ถ้าจ่ายเป็นบาท 3,950 บาท นะก็แนะนำให้จ่ายเป็นยูโรเพราะว่าถูกกว่าเยอะเลยนะคะค่าเงินตอนนี้คือดีงามมากอ่ะ โอเค พี่เจนิสบอกว่าเพิ่งสอบไปวันที่20คำศัพท์ใน YouTube ของครูโบออกด้วยค่ะเย้ <laughs> ดีใจดีใจนะคะก็ นะข้อสอบมันก็จะวนๆอยู่ประมาณนั้นถ้าเกิดว่าเราติวไปหรือว่าเราท่องไปแม่นๆน่ะยังไงก็น่าจะสอบผ่านนะคะอ่ะโอเคเรารู้จักสถาบันนี้ไปแล้วก็คือสถาบัน Goethe นะคะ ก็เป็นสถาบันแรกที่เรารู้จักเนาะเพราะว่าในไทยอ่ะมีที่เดียวมีแต่ Goethe นะคะแต่ความจริงแล้วข้อสอบภาษาเยอรมันเนี่ยเราสามารถไปสอบกับอีกสำนักหนึ่งได้ด้วยสำนักนี้ชื่อว่า Telc นะคะเขียนว่า T A L C แต่ว่าออกเสียงว่า Telc นะคะซึ่ง Telc เนี่ย ที่ไทยไม่มีประเทศไทยไม่มี Telc นะคะแต่ว่าถ้าเราอยู่เยอรมันเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะสอบ Goethe หรือว่าเราจะสอบ Telc นะคะซึ่งเราก็เห็นเนี่ย Telc มีเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น A1 ธรรมดา A1 für สำหรับ ผู้ที่ ย้ายถิ่นฐาน Zuwanderer Zuwanderer ก็คือผู้ที่ย้ายถิ่นฐานเนาะอย่างเราเนี่ยเป็นคนไทยจะย้ายไปอยู่ที่เยอรมนีนะคะเราก็เป็น Zuwanderer นะแล้วก็มี A1 Junior A2 ธรรมดา A1 Beruf A2 Schule นะคะก็เนี่ย เนาะของ Telc เองก็มีความหลากหลายนะคะซึ่งหลายๆคนถามโบมาว่าแล้วจะรู้ได้ไงคะว่าเราจะสอบ Telc หรือว่าจะสอบ Goethe เราต้องไปดูนะคะว่า สถานที่ที่เราจะยื่นเนี่ยเขาต้องการอะไรอย่างเช่นเราจะขอสัญชาติเยอรมัน สัญชาติเยอรมันเขาบอกว่าเราต้องมี B1 ใช่ไหม เขาก็จะระบุมาในนั้นเลยค่ะว่าจะเป็น B1 ของ Telc อันนี้หรือว่าจะเป็น B1 ของ Goethe ก็ได้หรือว่าจะเป็นเนี่ยค่ะตัวนี้ก็ได้ A2 B1 DTZ Deutschtest für Zuwanderer จะสอบอันนี้ก็ได้ เราจะใช้ข้อสอบไหนหรือว่าเราต้องสอบข้อสอบไหนขึ้นอยู่กับสถานที่ที่เราจะไปยื่นค่ะสมมุติว่าเราจะไปเรียนมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยก็ต้องการไม่ Telc ก็ Goethe เราจะเอา DTZ ที่เป็นข้อสอบสำหรับผู้ย้ายถิ่นฐานไปยื่นเนี่ยบางครั้งเขาไม่รับนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะ เราจะต้องสอบข้อสอบอะไร จะเป็น TELC จะเป็น Goethe จะเป็น B1 ธรรมดา จะเป็น DTZ นะคะ คนที่ตัดสินคือจุดประสงค์ของเราว่าเราเนี่ยจะไปยื่นที่ไหน จะไปยื่นที่หลวงเหรอหลวงเขาก็จะมี list มาเลยว่าเขายอมรับอะไรบ้าง จะไปยื่นที่มหาลัยเหรอ เราก็ต้องไปดูค่ะว่ามหาลัยเขารับ test ตัวไหนบ้าง นะ เพราะว่ามันจะมีความหลากหลายของมันอยู่นะคะ ข้อสอบเนี่ยสามารถสอบได้หลายที่ สอบได้จากหลายสำนัก นะคะ โอเค วันนี้เราก็ได้ดูข้อสอบกันหลายชุดเลยนะคะ ทั้งจากสถาบัน Goethe ทั้งข้อสอบของสถาบัน TELC ด้วยเนาะสำหรับใครที่อยากจะให้โบมาเจาะลึกลองทำข้อสอบชุดไหนให้ดูนะคะ สามารถเขียนมาได้เลยในคอมเมนต์ด้านล่าง แล้วยังไงเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วเจอกันค่ะ Tschüss
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้โบด้วยนะคะ Tschüss.